ส
ส
วัส
วัสดีครับวันนี้อยู่กับผมขี้ก้างหน้าโง่
ดีไอเจโปอ่ะ
อย่าว่าโง่ดิ ขี้ก้างหน้าโง่
เออพูด เออผมพูดไอเจโปเฉยเลยเพื่อน
เออวันนี้ เราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีวะ
เออตอบสนองความเดิมนะที่เรายังถามถามไปนะ
โอเคครับวันนี้ไม่มีใครตอบเลยไม่มีใครดูช่องผมเลยครับผมจะเลิกทำโอรอเล่น ก็คือวันนี้ผมจะมีเรื่อง มีอย่างหนึ่งที่จะให้ทุกคนรู้นั่นก็คือ
โง่
เรื่อง โกงข้อสอบ
โกงข้อขอบแผล
โกงโกงข้อสอบ
โอเคกโอรอโกง ข้อ ข้อมึงเหรอ เอ๊ะกูได้มึงตัวก็ไม่อีกโอเค
เคยไม่ไม่ไม่ นี่คือเขียนแบบเล็กรีบสอบวันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญของเรานั่นก็คือ
อู้
อาโน
เออเราด้วยเราด้วยเราด้วย
ตบมือหน่อยเร็วเย่
ไม่
กับอาโนอานนท์อานนท์มันต้องตัวเล็กใช่ไหมโอเค กับอานนท์ <laughs> นี่คืออานนท์ โอ้ยโอ้ย
เส้นเส้นสายไม่ใช่ดื่มแล้วไปแล้วไปแล้วไป
แล้วนี่คืออานนท์ แล้วนี่คืออานนท์ ปุ๊บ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  แล้วนี่คืออานนท์ <laughs> แล้วนี่คืออานนท์ วันนี้นะครับผมอานนท์นะครับเขาไล่ตัวตนมากที่สุดเลยก็จะเป็น <laughs> แล้วตอนนี้เราจะคุยกับเรื่องอะไรดีครับ
ก็ข้อสอบ
ใช่แล้ว
ขอองค์โหงข้อสอบ
แล้วแล้ว <laughs> แล้ววันนี้คุณคิดว่ามันจะ
ก็ไก่
<laughs> อย่างเช่นเดี๋ยวตัดฉากไปตอนเรียนเลยดีกว่า
กันเลยซาลาเปา
ตัด เดี๋ยวผมตัดฉากไปตอนเรียนนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่นั่งเรียนอยู่โอเคไปโอเคครับวาดรูปได้
มึงหรือว่าครูครับ
<laughs> ลืมลืมวาดครูแล้วแล้วครูก็จะมองเรานะครับด้วยสายตาชั่วร้ายแล้วทะลุแว่นออกมาแล้วบอกว่าใครเขาลอกข้อสอบฉันหญิงแน่
ลืม
<laughs> ใจมุกเหมือนครั้งที่แล้วเลยอ่ะ โอเคนะครับคุณอาโนครับคุณคิดว่าจะมีวิธีโกงข้อสอบยังไงไม่ให้ครูยิงปืนใส่ครับ
เขียนข้อสอบที่ต่อไปที่ยางลบแล้วก็ให้เพื่อนยืมยางลบ
โอเคครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครูครับผมนั้นผมไม่ยืมยางลบครับผมขอยืมได้ไหม
โอ้ได้สินักเรียนโอเคครับเท่านี้คุณก็สามารถจะลอกข้อสอบได้อย่างง่าย
ข้อต่อก็ไก่
โอเคเออหน้าหน้า โอเคใหม่ อ้าวแล้วคุณมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
มีสี่
คืออะไรครับ
ทำกระดาษแบแล้วก็เขียนทั้งหมดเลยแล้วก็ ยังไงเพื่อนผมว่าครูครับ ผมลืมกระดาษไว้ที่โต๊ะเพื่อนผมขอเอาโต๊ะเพื่อน
ไหนขอหยิบมาดูหน่อยดิ นี่
คุย คิดว่าคุยเพื่อน
เอ้ย
ครับ
อะไรของแกนี่อะทำทำข้อผัดเองเอาแกนี่ก็เดินมาเองใช่เลย
นี่แกส่งภาพโป๊ เอ้าแกนี่อะไร คุณพูดเองนะครับผมแกนี่ จะฟาดหัวคุณ
แล้วก็ยิงปืนใส่แกนนี่นะครับ
ยิงปัง
แล้วก็ยิงโดนผม
ปุ๊บ
ปืน
คือทุกกระสุนเกียน โอเคครับมีการโกงข้อสอบเพียงเท่านี้เพราะว่านักเรียนจะอาจจะตายหมดก็ได้ แล้วก็จบบริบูรณ์
ผมขอกินเลือดหน่อยได้ไหมครับ
มาครับอ่าอันนี้ผมจะเขียนอ่าต่อไปนี้จะเป็นการแสดงที่มีชื่อว่า ขี้ก้างผจญภัย
ขี้
ขี้เกียจอะ แค่พูดถึงต้องพอมั้ย ขี้ก้างผจญภัยนะครับกับอาโน
เอ้ย
อ่ะเชิญคุณวาดเลยครับอาโน
โอเคครับ
เดี๋ยววาดไม่ถูกใจ
ว่าเด็ก
วาดใหญ่โตจังวะยังไม่ เออผมคิดว่าไม่ต้องเป็นจนไทยแล้วครับ ผมคิดว่าแค่คุณอาโนยิงปืนนี่น่าจะตายหากันหมดแล้ว
พอได้ยัง
โอเคครับสัตว์ร้ายตัวแรกที่เขาเจอนั่นก็คือ
หมา
ใช่แล้วหมา แต่เป็นหมาปีศาจครับเป็นหมาที่ ใช้ขี้ตัวเองเป็น <laughs> ใช้ขี้ตัวเองเป็นอาวุธครับ
ง่ายก็ตาย
อ่ะ
มานี่ ฝ่าเท้าอย่างลื่นฝ่าเท้าอรหันต์นั่นเองเงียว
คุณแย่งวาด <laughs> อ้า
นี่ไง ฝ่าเท้าอรหันต์ฝ่าตีนอรหันต์
ดีมากสแตนของฉัน
สแตนอานู
สแตนอโน ลงก่อน
โอล่า
โมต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 
ตูที่ตาไปที่นั่น
สตาร์สตาร์อาโน
ครับผม ผมพูดไม่ได้นะผมรู้เลยโอล่าโอล่าโอล่า
โอเค
โอล่าโอล่าโอล่า
นี่คือปีศาจที่ร้ายกาจมากมันมีชื่อว่า
โอล่า
เสาธง <laughs> มันมีชื่อว่าเสาธง
โอล่าโอล่า โอล่าโอล่าโอล่า
ที่เด็กนักเรียนไม่ชอบเพราะว่าแดดมันร้อน
โอล่า
แล้วมันใช้แดดเป็นอาวุธแล้ว
โอล่า
ให้ครูใหญ่ ให้ผอ.เดินพูดหน้าเสาธง
โอล่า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  คุณพูดภาษาไทยได้ไหม
ได้
นี่คือพอมีสเตเป็นเสาธงเสาธงมีสเตเป็นเสาอาทิตย์
ไม่นี่คือพระอาทิตย์อันแสนสดใส ที่พร้อมที่จะให้ความอรุณก่อนทุกคน หน้าตาสดใส
สเตนพอมีสเตนเป็นเสาธงเสาธงมีสเตนเป็นตัวอาทิตย์
สแตนอะหนูจัดการมันซะ
ได้เลย ฝ่ามือ โอละ ทัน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  ผ่าไป ปีกงอก โอละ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  ตายไปซะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เสาว่ โด
อะไรย้อนกลับ
ย้อนเวลา
ย้อนเวลา แล้วนี่คือการหลับตาวาดของผมนะอ่ะอาโนหลับตาอ่ะอาโนปิดตาเลยเดี๋ยวหลับตาวาด ปิดตา
มือแต่หลับตาวาด
โอเคเดี๋ยวหลับตาวาดเดี๋ยวมาแข่งวาดรูปช้างกันนะครับถ้าเกิดว่าหลับตาวาดอ่ะอาโนปิดตาเลย
โอเค
โอเคนะครับวาดช้างนะครับผมแล้วมันก็จะมีตามตัวอย่างนี้นะครับนี่ครับนี่คืองวงของมันนะครับแล้วนี่คือหูของมันนะฮะ นี่ครับแล้วก็ขามันนะฮะขามันแล้วก็หางมันนะ โอเคเสร็จแล้ว ไอ้จวนที่มองกับช้างที่สุดน่าจะเป็นงวงแล้วล่ะ
โอเคโอเคตามผมตามผมนะครับผมลบให้ผมหน่อยครับคุณบอลเอามานี่
โอเค ลบง่ายๆกันให้เสียง
โอเคตามผมนะครับ ติดตามผมหน่อยคุณบอล
วาดรูปช้างครับ
ตรงนี้นะ
ครับวาดรูปเลยครับ
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ลงมาแล้วก็กลายเป็นตีนตีนแล้วก็วงกลมวงกลมแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ไม่ห้างออกมาก็มีหู เรานู่นนะขี้โกงอ่ะ เขาขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยโคตร ว่าอันนี้คือวาดรูปง่ายๆนะครับอย่างเช่นงูครับอ่ะปิดตาผมเลย ไอ้เหี้ยจะไม่ต้องติดแรงวะโอเคนะครับงูนะครับผมเชฟเชฟเชฟอย่างนี้นะ
ได้แล้ว
แล้วก็อัดจุบแล้วก็อัดจุบจุบนี่แล้วก็มีเขี้ยวเขี้ยวแล้วก็เออจุดดวงตาอันน่ารักแล้วก็มี
ข้อวัดบางนี้
คีบหลัง โอเคเสร็จแล้วครับ
วันละขอวาดด้วยวันละขอวาดด้วย
โอเค
ไม่มีอะไรเลย
หลับตาวาดงูครับ
เอาบังหัวเหรอได้ได้ได้โอเค
นี่คือภาพวาดที่เฮี้ยไหม แต่พอภาพนี้เฮี้ยสุด
แล้ววาดด้วยแล้ววาดด้วย อืม
ๆภาพนี้กูไม่ได้ตั้งใจวาด แล้ว
ลบไปมาเลยลบมาเลย
โอเค ไม่ลบดีกว่า
ลบไปเลยมันน่าเกลียดนะ
น่าเกลียดเลยขนาดนั้น ก่อนจากไปชัดขอฝากอะไรหน่อย ไอ้หน้า
แล้วขอวาด
ไอ้หน้า
อ่ะ
ด้วย
หมี
ละวาดรูปงูครับอ่ะหลับตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ถือก็ผิดฝั่ง
กี้บอลก็ถือเป็นการผิดด้านเพื่อน ติดตัดตายพวกนี้หอน
งูครับงูงูครับ
โง่นนโง่
งู
นี่
โง่
งูงู
คือหน้านะเดี๋ยวก็นี่คือตัว โอ้
เฮ้ย
นี่คือ
ให้แน่นๆ
นี่คือปีกมัน นี่คือเอออะไรก็ไม่รู้มัน
เสร็จแล้ว
โคตรมั่วเลยโอเค
ตาผม
โอเค
ตาผมได้ตาผมวาดงู
อ่ะ
นั่นเองนะ
วาดงูครับอ่ะวาดนี่นี่ครับนี่ครับคนอ่ะนี่ครับนี่ครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับวาดเลยครับ
ที่คุณว่าอะไรครับ
คุณเปิดตามาคุณต้องหาครับผม คุณนาโน
เอ้ยตึ๊กกูเดินตาบ้าบ้าบ้าโอลาโอลาเฮ้ยติ๊กติ๊กติ๊ก
เดี๋ยวนะครับผมขอย่อเรื่องนิดหนึ่งอ่ะลืมตา
นี่
ผมอยากถามเรื่องหนึ่งว่า นี่เราออกทะเลมาไกลแสนไกลแล้วนะ ที่จริงเราจะเอาข้อสอบแต่มันไม่โคตรมั่วเลย
เอ้าเราชอบถึงกบละครไม่ใช่เหรอ
เอา
เออบทละครไง
เออลืมไป โอเคก็ละครั้งหนึ่งนานไปเดี๋ยว
ย้อนไปกับบทขี้ลืมบทขี้ลืมอีกรอบนึง
<laughs> ย่อยๆเร็วกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเดี๋ยวผมจะเล่านิทานให้ฟังนะครับกาละครั้ง
หมา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหอยทากอยู่ตัวหนึ่ง มีหอยทากอยู่ตัวหนึ่ง
แล้วดิ
แล้วก็พบแล้วก็พบกับหอยทากอีกตัวหนึ่ง แล้วก็พบกับหอยทากอีกตัวหนึ่งแล้วมันก็อึบอึบอึบกันทำให้เกิดเป็นหอยทากอีกตัวหนึ่งแล้วก็หอยทากอีกตัวหนึ่งก็มาพบกับหอยทากอีกตัวหนึ่งแล้วก็หอยทากอีกตัวหนึ่งแล้วก็หอยทากหอยทากแล้วก็หอยทากแล้วก็ นี่คือนิทานหอยทาก อ่าผมเล่าแบบจริงจังนะกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าชายคน
มีไก่คนหนึ่ง
มีเจ้าชายคนหนึ่ง
ก็ไก่
เดินมาหาเจ้าหญิง
ถ้าเขาเจอชายคนนั้นชอบกินไก่มากเลย
แล้วเขาบอก
ไก่ก็คือไก่
แล้ว ไอ้สัส <laughs> มึงจะพูดกวนตีนมึงก็พูดนะไม่พูดแล้วหลังจากนั้นเขาก็โดนกุ้ยชักปืนออกมา
กุยแล้วเจ้าหญิงวะน่ะ
คือเจ้าหญิงมันบอกเป็นกุ้ย ไอ้กุ้ยบอกเป็นเจ้าหญิง
วาดมากแล้ววาดแล้ววาดรูปเล่นว่าไง
โอ้ยโอ้จบรายการเรื่องนี้ก่อนที่เรื่องจะออกทะเลขนาดนี้
ไม่ต้องออกทองจบรายการด้วย ไอ้คลิปแรกที่เราทำนานที่สุด
โอ้ นี่มันเจ้าหญิงอะไรกันเนี่ย
วันนี้ครับ ผมจะวาดสิ่งที่
ไก่
มาเข้าสู่ช่วงเดิมนะครับเราท้าคุณถาม เราท้าคุณตอบ คำถามก็มีว่า
หมา
ถ้าเกิดว่าคุณดูดบุหรี่ต่อหน้าตำรวจมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ บุหรี่กูเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณสูบบุหรี่ต่อหน้าตำรวจคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้แล้วครับวันนี้ก็ครับผมขอจบคลิปไปเท่านี้
นั่นนี่ครับผมผมบอกว่ารูปที่มันมหัศจรรย์ที่สุดก่อนนะ นี่นี่นี่ผมวาดนะคะในกี้คุณคุณดูนะครับนะนี่ก็นี่คือคือแบบบุหรี่ นี่ <laughs> กูบุหรี่ตุ่มไปในกีนี่คือนี่มึงฟันออกมา แบบขอจบรายการไปนี้แล้ว
จำไว้นะครับน้องๆหยิเล่นเกมเดี๋ยวนะเ
เล่นเกมให้สนุกกับเกม
ออเล่นเกมให้สนุกเกมหยิบประโยชน์จากกัญชาหยิบประโยชน์จากเกมหยิบประโยชน์จากเกมนะครับอย่าลืมเล่นเกมให้สนุกเลยหยิบประโยชน์
ผมขอโทษลุงพี
หยิบประโยชน์จากเกมขอโทษด้วยครับลุงพีถ้าเกิดว่าลุงพีมาเห็นคลิปนี้ขอโทษด้วยผมจะลอก ผมจะก๊อปของคุณมาให้หมดเลย บ๊ายบายครับ และฝากด้วยว่า ระวังจะโดนลุงพีเรียกลิขสิทธิ์ บ๊ายบาย